มาตามต่อหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่สิบสาม เมื่อวานมา สี่สามเก้านะครับปกติ เก้าศูนย์สองไป ออก วี ไอ พี นะครับประมาณนะครับ ที่จำได้เนาะ ลองดูนะครับใครจะรูด สาม สามนอยสี่นอยก็ได้ครับสามนอยนะครับผมมีพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะ รูดได้นะครับ สามตัวเนาะถ้ามายังไงก็คุ้มนะครับจะมาตรงๆนะครับผม มาตรงๆ ก็สูตร เลขชนกันเหมือนเดิมนะครับเลขชนกัน ของ ของงวดที่แล้วนะครับ เลขชนกัน ก็จะเป็นตัวเดิมนะ สิบสาม เป็นตัวเดิม เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์เก้านะครับ เลขชนกันกับงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วนะ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งสองเก้านะครับ แล้วก็จะเป็นสองสามเก้า เมื่อวานนี้มาสี่สามเก้านะครับปกติ สามนอยก็ได้นะครับลองลองเล่นดูนะครับผม เป็นแนวทางนะครับ สองสามศูนย์ นะครับ ล่างมาเมื่อวานก็จะเป็นเจ็ดห้านะนอยปกติ กับตัวล่างก็จะเป็นสูตรเดิมนะครับตัวล่างนะครับ นี่นะครับตัวล่างนะครับผม ล่างนะ วันนี้ก็จะมีของลาวสตาร์ด้วยนะครับลาวสตาร์ เป็นหกชุดนะครับหกชุด หกชุดนะครับเด่นสี่รองเจ็ด นะครับลาวสตาร์ จะมีเลขสามตัวของรัฐบาลนะครับ ลองเข้าไปกดตามลิงก์เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับผมมีแล้วก็ มีให้ ให้ชมนะครับ มีให้ ลุ้นนะครับสองตัวนะครับสองตัวสองตัวแล้วก็สามตัวนะครับ ของรัฐบาลนะ เข้าไปกดใต้ ใต้คลิปนะครับ ผมจะปักหมุด ลิงก์ไว้ให้นะครับ ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ลาวสตาร์ สิบสามทับสามทับหกสี่เนาะ ต้องลองดูนะครับ ลองดู อย่าลืมนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ ทุกท่านครับสามตัวนะครับสามตัวรัฐบาลนะครับ ไปกดใต้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้นะครับผม เข้าไปกดติดตามเพจไปเลยนะครับ จะเป็นเพจนะครับผม รูดได้นะครับ รูดสี่นะครับผม ลองเจ็ดเนาะ แล้วก็เป็นเน้นสี่กัน ก็จะมีศูนย์ นะครับศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะครับผม เอาแค่หกชุดพอนะครับ สองสาม สองสี่ สามสี่ นะครับผม ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาจับสามตัวให้นะครับลาวสตาร์ นะครับผม วันนี้เอาสองตัวไปก่อนเนาะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจนะครับ ผมจะปักลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม รายละเอียดเข้าไปดูที่เพจนะครับ เข้าไปดูในที่เพจนะครับผม ลองดูครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม ขอบคุณครับ